สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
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 ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัว
ครัว
ครัวคุณ
คุณต๋
คุณต๋อย
ต๋อย
อยครับ ขอบคุณมากครับ
จันทร์ถึงศุกร์นะครับ มีความสุขอยู่ด้วยกัน อยากจะให้ท่านผู้ชมทางบ้านมีความสุขจริงๆจากการรับประทานอาหารจากฟังพวกเราตอบปัญหา
ครับ
อ่า
ชีวิต แล้วก็มาหัวเราะกับพวกเราด้วย
มันมี
หา
มีประโยชน์
หลายอย่าง
มุมมองใหม่ๆนะครับผู้ชมครับเวลาเราทานอาหารลองหามุมมองใหม่ๆดูว่าอะไรที่มันมันมีความสุขกับตัวเอง
หลายอย่าง อืม
เออ
แล้วมันเป็นประโยชน์
อืม
แล้วก็ใช้ชีวิตให้มันมีความสุขกับอาหารครับแล้วคุณจะมีความสุขจริงๆ
อืมอืม เออคุณอ้อคุณอ้อครับก็ท่านผู้ชมก็เลยถามมาว่า
เห็น ครับ
ครับ
มันผมก็ให้คุณอ้อตอบเองว่าจริงไม่จริงตั้งแต่คุณอ้อทำรายการครัวคุณต๋อยมาเนี่ย
ครับ
คุณอ้อน้ำหนักขึ้นกี่กิโลครับ คุณอ้อครับ
ครับ
เชิญฮะเชิญฮะคุณตอบไปเลยความจริงเป็น
คุณคุณตอบตอบ
ระยะเวลาระยะเวลาปีเดียวครับ
ความจริงเป็นสิ่งไม่
เออไม่ถึงปีครับ
ครับ อ่าปี
ครับผม
อ่ะปีอ่ะปีหนึ่งพอดีอ่ะ
หนึ่งอ่ะ
ครับผมเอ่อ
ครับอ่ะ
เท่าไหร่ครับ
สิบเอ็ดกิโลครับผม
ครับ ไม่น่าเชื่อนะฮะ
ครับ
น้ำหนักขึ้นสิบเอ็ดกิโลเนี่ย
แต่แปลกครับอ่า
แต่แปลกทำไมครับ
คือหนูทำรายการกินก็จริงแต่หนูน้ำหนักลงฮะ
ดู เออไม่น่าเชื่อ
อ่า
อ้าว
ครับ
เมื่อเมื่อเมื่อปีที่แล้วหนูน้ำหนักอ่าอ่าเก้าสิบสอง
เก้าสิบ
ตอนนี้ลง
ครับตอน
สอง
เหลือ
นี้ฮะ
เก้าสิบเอ็ดจุดแปด
ครับ
ทุเรศลงมา
สองขีดฮะ
เออไม่ต้องลงก็ได้
อ่ะ
ตอบจดหมายไม่ต้องลงเลยนี้อย่าไปลงเลยเออน้ำหนักเออ
อืม อ่าน้ำหนักเท่าเดิมดีแล้ว ครับ เท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละ
ทุเรศทุเรศจริงทุเรศ
สวัสดีครับคุณคุณทั้งสี่
สวัสดีครับ
ครับผม
ผมก็เป็นผู้ชายทั้งแท่งเหมือนคุณคุณนี่แหละครับ
ว้
ว้
อ้าว
าว
าวโชว์โชว์
ผมเบื่อมากครับ
เอาอีกแล้ว
อืม
กับการที่สังคมดูแลเอาใจใส่ผู้หญิง
อ๋อ
อืม
เอา
มีแต่เรื่องสิทธิสตรี
อ้าว
เอา
ครับ
ผู้ชายไม่มีเลย
เอา
อ่า
อ๋อสิทธิบุรุษสิทธิบุรุษ
อ่ายกตัวอย่างให้ฟังนะครับ
เออเออ
ผู้หญิงนุ่งกางเกงเรียกผู้หญิงอะไร ทะมัดทะแมง
พูดละแมง
อ๋อธรรมะทแมง
ผู้ชายนุ่งกระโปรงเรียกอะไรอีตุ๊ด
เออ เออเออจริงด้วยเออจริงด้วยเออใช่
เออทำไมอ่ะ เออ
ดูสิฮะ
เออใช่เฮ้ยไม่ถูกเนี่ย
เออ อ่ะ
อ่ะผู้หญิงทำงาน ของผู้ชายเรียกอะไร
เรียกอะไร
working woman เหรอ
ผู้หญิงเหล็ก
เอาผู้หญิง
อ๋อ
หญิง
เหล็ก
หญิงเหล็กหญิงเหล็กหญิง
เหล็กอ่ะหญิงเหล็ก
อ่า
เหล็ก
working woman
ผู้หญิงทำงานที่แบบผู้ชายทำบอกหญิงเหล็ก
นะ
เออเออเออ
อืม
ผู้ชายทำงานของผู้หญิงเรียกกินแรง
กินแรง
อ๋อเออเออ
เออเว้ยเออจริงด้วย
อ่ะถูกไหมล่ะ
เออ
ถ้าทำงานแบบผู้หญิงเออเรียกว่ากินแรง
กิน
เออกิน
เออใช่
แรง
แรงอ่า
ใช่ใช่
ถูกไหมฮะ
อืม
ผู้หญิงถ่ายนุชเรียกอะไร
เซ็ก
ศิลปะ
อ่า
อ๋อ
อ๋อ
ผู้ชายถ่ายนุชเรียกหากินกับเกย์
โอ้จริงด้วย
เออ
อ่ะดูดิ
เออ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 
เออเออ
เออเนี่ยพอนั่งมานั่งคิดเนี่ยเห็นด้วยกับเขาเนี่ย
เออใช่ใช่เออใช่ใช่
ดูข้อสี่
เออข้อสี่
เออ
ผู้หญิงนั่งผู้ชายยืนบนรถเมล์เรียกโปรดเอื้อเฟื้อแก่เด็กสตรีและคนชรา
ใช่ใช่
อืม
อ่า
ผู้ชายนั่งผู้หญิงยืนเรียกเห็นแก่ตัว
อ๋อเออ
เออ
เออก็
อ่ะ
เออใช่
จริงอ่ะ
ก็จริง
ใช่
เออ
ก็จริง
ผู้หญิงอยู่บ้านให้ผู้ชายเลี้ยงเรียกอะไรแม่
อ่า
แม่บ้าน
บ้าน
แม่บ้านแม่บ้าน
เอ
อ่าใช่ใช่
แม่บ้านแม่บ้าน
อ
ใช่
อ่า
เออ
ผู้ชายอยู่บ้านให้ผู้หญิงเลี้ยงเรียกอะไร
เออ
เออ
แมงดา
ว้าย
เออ
น่ากลัวมาก
เออ
เออ
เออใช่
มันไม่ยุติธรรมจริงๆครับ
อืม
คุณต๋อยคิดว่ายังไงคิดเหมือนผมหรือเปล่า
อืม
น้อง
ครับ
พี่พูดตรงๆน้องเขียนมาขนาดนี้พี่ไม่กล้าคิด
ครับผม
ครับ
ทำไมนะ
พี่อยากให้คนอยู่ที่บ้านนะคิดซะบ้าง
โอ้
นะ
ว่าเวลาจะว่าอะไรเนี่ยต้องคิดหน่อย
ครับ
ใช
อืม
ไม่ใช่นะวันนี้วันนี้ออกมานอกบ้านทำงานก็เหนื่อยขนาดไหนแล้ว
่ อ่า
ครับ
กลับไปบ้านก็มีแต่ปัญหามาให้อีกมันจะอะไร
โอ้เอ้ยใจใจ
โอ้ใจเย็นใจเย็น
นักหนา
ใจเย็นครับ
ใจเย็นใจเย็น
จะอะไรนี่
พี่ครับ ตรงนี้ไม่มีผลครับตรงนี้ไม่มีผลครับ
ฮะ ฮะอ๋อ
อ่า
ต้องกลับบ้านอย่างเดียว
เอาดูดูดูท่าตอนกลับบ้าน
เออเป็นไง
อ่ะถึงบ้าน
อยู่นอกบ้านก่อนเดินมาก่อน
อยู่นอกบ้าน
อ้าวโอ้โหเออดู
โอ้โห ปั๊บปั๊บผ่านเข้าประตูผ่านผ่านเข้าประตูบ้านปั๊บ
เข้าบ้านมา
ปึ๊บเจอใคร
เจออาแตงอาแตง
เออปึ๊บปึ๊บปึ๊บชึบ เฮ้ยสบายดีเหรอ
ทำไมความมั่นใจมันหมดไปชั่วครู่เลยนะฮะ
มันไม่รู้เป็นไรเห็นหน้าไม่ได้ผมแปลกใจมากท่านผู้ชมไม่รู้เป็นอย่างผมอ่ะ
ครับ ครับ
ตัวก็เล็กกว่า
ครับ
อ่า
ชกกันยังไงก็แพ้ ไม่มีไม่ยังชนะผมชกกันยังไงก็แพ้ผม
อ่า อ่า
อ่า
ตัวก็เล็กกว่าไม่กลัวขนาดนี้ก็ไม่รู้
เนาะอ่ะเนาะ
อืม
เออ
เราเวลาไปขอก็ต้องเสียตังค์ไปขอกับพ่อกับแม่เขานะ
เออใช่ใช่
ครับ
ต้องเสียตังค์เป็นล้านเป็นแสน
ใช่ แล้ว
แล้วยังไง
แล้วต้องมานั่งกลัวอีกทุกวันเนี้ยดูดิ
ทุกทุก เออเออแล้วทุกวันนี้ทำมาหาได้ใครใช้
เออ
เอาไปหมดเลยครับใช้หมดเลยเฮ้ยมันจะเกินไปแล้วนะ
ใครใช้ อ่า
เดี๋ยวกลับบ้านก่อนเดี๋ยวก่อน
เนี่ยกลับกลับบ้านไปไง
อ้าว
เฮ้ยสวัสดี เฮ้ย
อ่าแต่ก็มีถามมาอีกนิดนึง
เขามีถามมาก็ถามว่า
เขาถามว่าว่า
ประโยชน์ของมะตูม
ฮะ
มีไหมคะ มีดิ
เออ ไม่ต้องพูดว่าทำเพลงอารมณ์เสีย
อย่าอารมณ์เสีย
มา
เออ
บอกประโยชน์ไปเลย
มา
ครับ
แนะนำดีกว่านะครับฤดูนี้หาเครื่องดื่มที่เป็นสมุนไพรออกไทยๆมาผสมกัน
อ๋อ ได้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 
อ่า
นะครับน่าจะเป็นเครื่องดื่มเหมาะกับทุกเพศทุกวัยโดยเฉพาะคนกลัวหรือไม่กลัวภรรยาที่บ้านก็แล้วแต่นะฮะเราจะตั้งชื่อน้ำนี้ว่าน้ำฝางมะตูม
โอ้ อ๋อน้ำฝาง
ฝาก
ฝางคุณเคยรู้จักไหมครับคุณโก๊ะครับ
เอาอีน้องคนเหนือนะเจ้า
อีหยังอะฝางคืออีหยังอะเจ้า
อ๋อ
คนเหนือบ่ฮู้ล่ะกะ
อะไรอะฝางมันเป็นอีหยังอะ
เออ หนูเป็นคนที่ใด
เอาคนเหนือ
คนเหนือ
อยู่อำเภอหยาง
อยู่อยู่ฝั่งเจ้า
อ๋อฝางฝางหยาง
ฝั่งหูฝั่งตานี่แหละกะ
รู้ไหมฝางคืออะไร
ฝางเป็นสมุนไพร
ฝางเป็นสมุนไพรบอกไว้เลยว่าเวลามาต้มใส่น้ำเนี่ยน้ำจะแดง
เออ อืม อืม
ใช่
อืม
เขาเรียกมันแดงแป๊ดเลยเอาถอยสิครับไม่รู้อ่ะ
มา ตาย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 เขาเป็นเจ้าของรายการ
ปะโท ไม่รู้เลยไปยืนขวางเราดูสิเนี่ย
อ่ะฝางท่านผู้ชมดูที่น้องโก๊ะ
ฝางนี่นะจะเป็นอย่างนี้เป็นแก่นเป็นแบบว่าเป็นไม้นะคะผมซึ่งเอามาต้มใส่น้ำมันจะแดง
อืม ครับ
เป็นสมุนไพรแล้วสามารถมาใส่น้ำตาลก็กินได้เลย
ใช่ใช่
มีประโยชน์ฟังนะฝางถือว่านะครับบำรุงเลือดบำรุงปอดแก้หอบหืดแก้ร้อนในกระหายน้ำแก้ท้องร่วงมันคือฝาง
นี่
นะนี่คือประโยชน์มะตูมครับมะตูม ต่อ
มะตูม
มาตูมอันนี้
ไปนะมะตูมครับแก้อ่อนเพลียนะครับแก้ร้อนในดับกระหายบำรุงกำลังครับ
ฮะ
อืม
ทั้งสองอย่างนี่มารวมกันมา merge กันเรียบร้อยก็จะเป็นเครื่องดื่มที่มีประโยชน์ต่อร่างกายเริ่มต้นจากฝางสัก สามสี่ แก่น
ครับ
นะครับแล้วก็มะตูมสัก สามสี่ ชิ้น
ครับ
นะครับน้ำสะอาดหนึ่งลิตรครับแล้วก็น้ำตาลกรวดสักหนึ่งถ้วยเริ่มต้นวิธีทำครับเติมน้ำใส่หม้อหนึ่งลิตรนั่นนะครับนำแก่นฝางนำมะตูมแห้งนะครับที่เตรียมไว้ ใส่ลงไปหลังจากนั้นต้มจนเดือดครับเติมน้ำตาลกรวดเล็กน้อยเพิ่มความหวานตามต้องการถ้าใครหวานมากไม่ได้ก็หวานน้อยๆได้นะครับยกลงจากเตานะครับกรองเอากากออกทั้งหมดจะได้น้ำสมุนไพรที่หอมและใสดื่มขณะอุ่นๆหรือจะเติมน้ำแข็งตามใจชอบได้เลยครับ
อ่ะคำไป
Oh wow. Hi, how do you do?
Oh yeah.
So fine, pretty good.
Fine, fine, fine.
It's it's good, my friend.
Okay, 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 okay. You no, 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 no.
Yes.
Yeah, fine.
I good.
Okay, no, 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 no.
อ่ะเย็นเย็น บอกท่านผู้ชมท่านผู้ชมไม่รู้เรื่องเลยดื่มแบบเย็นเป็นยังไง
มา
ชื่นใจคุณผู้ชมแล้วแบบว่าคือแบบ
อืม อืม
อืม เนี่ยเนี่ยรสชาติเหมือนเคี้ยวน้ำแข็งเลย
อร่อย
อืมอันนั้นคือดื่มแบบเย็นแล้วถ้าดื่มแบบร้อนนะครับวิธีดื่ม
ไม่ใคร
ครับนี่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 อ๋ออ๋อนั่นเขาเขามีเขามีแบบของเขา
ต้องทำอย่างนี้นะฮะ นะฮะ อ่า
โอ้โห
ดื่มเสร็จปั๊บไม่ต้องห่วงครับขนลุก
<laughs> หอมมาก
หอมมากหอมมาก
ผมผมบอกนิดนึงนะฮะมะตูมเนี่ยดื่มดื่มไปเยอะๆผมดื่มนิดเดียวจิบนิดเดียวเองนะครับ
ตายคนลุก ครับผมชอบ
หวานมาก
ไม่ใช่ครับ
อืม
เพราะว่าดื่มเยอะเนี่ยมะตูมมี
ยังไงครับ
สรรพคุณนะครับ
ครับ
ยังไงฮะ
ในการลดกำหนัดนะครับ
ครับผม
อ๋ออ๋ออ๋อ
ในการลดครับ
เอาเหรอ
ลดเหรออ๋อลด
ผมจะลดเลยครับ
แต่
มะตูมนี่เป็นเป็นผลไม้ที่กินเข้าไปแล้วก็จะลด
ความต้องการ
ลดพลังเราลง
ฮะฮะ
ทางเพศ
ฮะลดลงไป
เออ ครับ
โอ้ยเดี๋ยวนะ
นะครับ ก็กิน
ถ้าอย่างนี้ผมต้องทำตามคำแนะนำแพทย์เพราะว่า
อยากอ่ะ
ไม่ไม่ไม่เพราะ
หมอบอกให้ผมดื่มเยอะหน่อยมันจะได้ลงบ้าง
อ๋อ
อ่ะครับ
<laughs>
ครับฮะ คุณกินไปเยอะป่ะเมื่อกี้
เดี๋ยว
เยอะเออเดี๋ยวนั่น
หนูมีความรู้สึกไงไม่รู้อะ
ทำไมอ่ะ
หนูอยากบวชฮะ
กินเยอะกินเยอะเกินไป แต่ของผมผมผมไม่เป็นไร
อยาก อยากบวชแล้ว
ผมผมผมกินเท่าไหร่ก็ได้
ทำไมอะครับ
สำหรับบางคนอาจจะมีผล
ครับ
อ่า
สำหรับผมไม่มีผล
อ่า
ทำไมครับ ทำไมครับ
กินเท่าไหร่ก็ได้
ทำไมครับ
เพราะว่า ของผมเนี่ยตามสเกจ
อ่า เนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยว
ตามสเกจตามสเกจ
เออฟัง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 
ครับผม
อีกประมาณห้าปี
อ่า
อีกประมาณห้าปี
เรียบร้อยนะฮะห้าปี
อืมไม่ใช่เรียบร้อยถึงจะถึงกำหนด
โอ้โห
อย่างไรก็ตามนะฮะนี่ต้องขอขอบคุณโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรนะฮะแต่ก็เป็นเรื่องที่รับประทานแล้วอร่อยจริงๆครับอร่อยจริงๆครับ ผมไม่ทราบเขาหัวเราะอะไรกัน ผมบอกได้เลยนะฮะมันเป็นประโยชน์กับชีวิตของท่านครับก็ลองดูกันแล้วกัน
ครับผม
ท่านผู้ชมครับ พบกันในห้าปีครับ
ห้าปีห้าปี
ห้าปีเจอกันนะครับ พักสักครู่ พบกับสิ่งที่น่าสนใจก่อน
ไปเอาข้อมูลมาจากไหนก็ไม่รู้น่ะ
แล้วเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการท่านผู้ชมครับ ห้าปีครับ
ห้าปี
พักสักครู่เดียวครับ ครัวคุณต๋อย ขนมอินทนิลครับ
โอ้ย มันเหมือนควันเทียนมันลงไปอยู่ในรสชาติของ
เออ
ใช่
ซึ่งมันจริงๆมันลงไปไม่ได้แต่มันหอม
ควันเทียนมันเหมือนเข้าไปอยู่ในน้ำแข็งเลยฮะ
เอาไปสามคำสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม
ว่า
เยี่ยมมากครับ ครัวคุณต๋อย